นุ่มมาก
แม่กลับไปที่เดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เราก็จะเอาผ้าบางๆเนี่ยคลุมไว้ ว้าว อันนี้เราจะกลับด้าน ครบ 48 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ขาว มองแทบไม่เห็นเม็ดถั่วแล้วนะคะ อันนี้คือได้ที่แล้ว สวยมาก โอ เค นะเจ๊ นุ่มมาก เขาออกมาเลย